โอเคลูกนี้ ball speed เริ่ม optimize ดีแล้วครับ ครับผม
เมื่อกี้โปรตั้มไปเปลี่ยนก้านให้ผมใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ เอาไปพรมน้ำมนต์มา
คือผมจะบอกนะครับว่าเลือกไม้กอล์ฟเหมือนเลือกภรรยาแล้วนะครับ อันนี้พูดจริงนะสำหรับคนที่จะบ้า
รูปร่างหน้าตาใช่ไหม
คนดังนั้นถ้าให้ผมเลือกตอนนี้นะครับโปรตั้มผมจะชอบ คำถามร่วมสนุกชิงรางวัลจากผลิตภัณฑ์ Callaway เรามีเสื้อยืดจาก Callaway Rogue หมวก Callaway และกระเป๋าใส่ของจาก Performance Gear PG รับไปเลยนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by อาจารย์คริส โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็มาใส่หมวกของ Callaway แล้วนะครับ พร้อมจะมาเป็นโปรนะฮะ มีสปอนเซอร์เป็น Callaway Golf นะครับ เป็นไม้ที่ผมตีตั้งแต่สมัย 25 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Transview Golf นะฮะที่ตึกเกี้ยนหัวเนี่ยนะครับอยู่กับโปรตั้ม Fitting Pro จากร้าน Transview Golf แล้วเราก็จะมาอยู่ในช่วงซีรีส์ Build My Bag ก็คือเราจะมาประกอบนะอาวุธอุปกรณ์ทั้งหลายที่จะไปสู้ในสนามรบหรือศึกครั้งนี้นะครับ ผมว่าเราเริ่มจากลองเกมกันก่อนแล้วกันนะฮะณตอนนี้ driver ของ Rogue เนี่ยนะครับที่เรากำลังจะตีในของรุ่น ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นปี 2022 เนี่ยนะฮะ
ครับผม
มันมีทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ ผมกับโปรตั้มก็ไปอยู่ในวันเปิดงานนะฮะเมื่อปีที่แล้ว มันจะมีทั้งแบบ Max Fast อันนั้นก็คงไม่ใช่สำหรับผมแน่นอนเนาะอันนั้นสำหรับพวกมือที่เขายังสวหน่อยหรือตีเบาๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับสวสุภาพสตรีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะมีตัว Max D ซึ่งผมว่า Max D ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้
ใช่ครับไม่จำ
เพราะว่ามันจะช่วยลดพวกภาวะ fade หรือ slice
ใช่ครับ
Triple Diamond น่าจะโหดไป
โหดไปนิดนึงครับอาจารย์ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวก็เละเทะกันไปใหญ่ใช่ไหมฮะไม่เคยอยู่
ใช่ครับทิศทางมันจะค่อนข้างกว้างไปนิดนึง
นะฮะดังนั้นผมว่ามันก็เหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Max กับตัว Max LS
ถูกต้องครับ
ซึ่งทาง Rogue ST เนี่ยนะครับ มันจะดำด้าน
เป็นสี matte ครับ
นะฮะเขาเรียกว่า Matte Black หรือดำด้าน
ใช่
วันนี้เราควรจะเลือกไม้อะไรดีครับ
อย่างเบื้องต้นเนี่ยผมจะแนะนำตัว Standard หรือว่าเป็นรุ่นที่เป็นตัว Max ธรรมดา
ธรรมดาก่อน
ใช่ครับเริ่มต้นจากตัว Max ธรรมดา
แต่มันจะไม่ spin สูงไหมเหรอโปรตั้ม
spin สูงในที่นี้ก็คือ
หรือเราใช้ก้านเดี๋ยวเราใช้ก้านมาดึงไว้
ใช้ก้านที่จะช่วยชดเชยเรื่องของค่า spin ที่ต่ำลง แต่ก็จะไม่แข็งจนเกินไปหรือว่าไม่
ครับ
overload speed จนเกินไป
ตอนนี้เราจะทำไงต่อ
ก็จะลองจากตัวก้านที่อาจารย์มีอยู่ที่หรือว่าที่เคยใช้ที่ผ่านๆมา
ครับ แล้วลองใส่หัวนั้นเข้าไป
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเค สิ่งต่อไปครับก็คือ loft นะฮะของไม้เนี่ยมันก็จะมีนะฮะหลักๆก็จะมี9กับ
ใช่ครับ
10.5 นะครับแต่เรื่องของการตีโด่งอ่ะผมไม่กลัวแล้ว
ครับผม
ดังนั้น 10.5 คงจะทำให้เรายิ่งตีไม่ไกล
อาจจะต้องตัดออกไปครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้เราก็ต้องคือนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า narrow down narrow down ก็คือบีบลงมาให้หาหัวที่มันน่าจะเหมาะกับเราที่สุด แล้วเราจะลองใส่ก้านก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าก้านผมไม่ work เดี๋ยวทาง Transview เขาก็จะแนะนำว่าก้านที่น่าจะเข้าที่สุดน่าจะเป็นตัวไหนนะครับอ่ะโอเคครับ
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
แม่ดูจากรูปการแล้วนะครับ ผมรู้เลยว่าตัวไหนต้องเป็น Max ตัวไหนต้องเป็น Max LS
ครับผม
ตัวนี้แหละต้องเป็น Max LS เพราะมันดูแหมแล้วหัวมันกระทัดรัดมันดู deep face นะครับคือ deep face มันหัวมันจะสูงขึ้น ถ้า Max LS มันก็เอาไว้ตีแบบคนที่แบบนะตีมีพลังหน่อยนะฮะซึ่งอันนี้ต้องเป็นอันนี้เพราะมันคือ shallow face shallow ก็แปลว่าตื้น คือถ้าดูตัวตาเปล่านะครับโปรตั้มครับ คือผมจะบอกนะครับว่าเลือกไม้กอล์ฟเหมือนเลือกภรรยาแล้วนะครับ อันนี้พูดจริงนะสำหรับคนที่จะบ้ากอล์ฟเนี่ยนะฮะผมบอกเลยครับว่า
รูปร่างหน้าตาใช่ไหม
หน้าตาสำคัญมาก ดังนั้นถ้าให้ผมเลือกตอนนี้นะครับโปรตั้มผมจะชอบ Max LS มากกว่า
ครับผม
ผมว่ามันดูใช่กว่า สิ่งต่อไปที่เราจะต้องรู้นะครับ ความรู้เพิ่มเติมผิดถูกเดี๋ยวให้โปรตั้ม confirm นะฮะ ทางไอ้ก้านเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทางหัวเนี่ยมันก็จะมี sleeve
ครับ
sleeve ก็จะแปลว่าแขนเสื้อก็ได้ หรือว่าเป็นปลอกคอเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถปรับได้นะครับโปรตั้ม
ครับ
อันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่าถ้ายิ่งปรับให้ loft มันต่ำลง หน้ามันก็จะเปิดขึ้นนิดนึงใช่ไหม
ต้องครับใช่ครับ
แล้วถ้าปรับให้หน้ามันสูงขึ้น หน้ามันจะปิด hook มากขึ้นกว่าเดิมทำให้ยิ่งจะตีช่วยเราตีเข้าซ้าย
ใช่ครับ
หรือถ้าจะเปิดให้มันออกไปทางขวาหน่อยก็ได้นะครับอ่ะโอเคอ่ะโปรตั้มครับอีกอันหนึงผมสังเกตว่าก้าน
ครับผม
อันนี้คือก้าน
ครับ
standard นะครับ หรือเขาเรียก OEM มันหน้าตาไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันครับก้านจะเป็นคนละรุ่นครับ
อันนี้คือ Tensei
ในตัว Max LS Tensei
ตัวอะไรเนี่ย Ventus
ตัวนี้เป็น Ventus ครับ
Ventus นะฮะดังนั้นโปรตั้มครับ
ใช่ครับ
เราจะลองก้าน standard ของที่มากับไม้ก่อนนะฮะ หรือถ้าก้านนี้ไม่ได้ ต้องใส่ก้านอะไรเพื่อให้ผมนั้นมีอาวุธชิ้นที่ 1 ก็คือ driver เพื่อไปสู้ในศึก Mission to the Pro ครับผม
ครับผม
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาตีตัว Max นะครับผม ซึ่งเป็นตัวตีง่าย shallow face ก็คือยิ่งมันนะฮะตื้นขึ้นเนี่ย มันก็จะตีง่ายขึ้น คือ CG คือ center of gravity เนี่ย มันจะถูกถ่วงไปอยู่ข้างหลัง มันจะทำให้เราตีง่ายแล้วก็ลอยมากขึ้น ซึ่งเราต้องการ MOI ก็ไม่ต้องไปใส่มอยนะครับ เราเรียก MOI พอ moment of inertia คือเป็นจุดที่ไม้มันจะขยับขวาซ้าย ดังนั้นเราต้องการให้ไม้เนี่ยมันรักษาหน้าตรงให้เยอะสุดเพื่อช่วยให้เราตีออกไปตรงนั่นเองครับ
ทิศทางโอเคนะครับอาจารย์ เพราะว่าในเรื่องของตัวหน้าไม้ที่เป็น shallow face เนี่ย
ครับ
Swiss Sport เขาก็จะชดเชยหรือว่า
ใหญ่ขึ้น
forgive มากยิ่งขึ้น
นี่ครับ เราก็จะเข้าใจผิดนะฮะว่า โอ้ยเนี่ยต้องตี sub zero ตีหัว ตียากๆนะฮะจะมาว่าตอนแรกจะมา Triple Diamond เลยครับเดี๋ยวแถวบ้านเรียกว่าถุยชีวิตนะครับผม ตี Max ก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้รู้สึกว่า เขาเรียกว่า stiff stiff เนี่ยก็คือไม่ใช่ก้าน stiff นะครับ ตัวกูนี่แหละ stiff มากแล้ววันนี้นะครับ
ลูกนี้ดีครับจะ ball speed ขึ้นมา 150 แล้วครับ Carry distance ขึ้นมา 263 ครับ
โอ้ เอาละครับเอาละครับโอ้โหนี่ขนาด Max ก้านธรรมดานะเนี่ย
ครับผม
โปรตั้มว่าถ้าเราลองปรับให้มัน
ได้ครับ
เป็น draw -1จะ work ไหม
ก็เบื้องต้นเนี่ย
เอาไหม
ที่ผมสังเกตที่อาจารย์ตีบอล
ครับ
position นะก็ส่วนใหญ่ก็จะตีบอลค่อนข้างโด่ง
ครับ ครับ
เบื้องต้นผมจะปรับเป็น-1 N ให้อาจารย์ลอง
-1 N ก่อนนะ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวแม็กรุ่นนี้ หน้าไม้เขาจะค่อนข้างปิดอยู่แล้ว
ปิดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แอบเห็นอยู่
ใช่ครับ ก็คือปรับ loft ลงมาจาก loft 9เป็น loft 8นะครับ ให้อาจารย์ลอง
โอเค
โอเคครับ
อันนี้คือก้านยังธรรมดานะเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะมีพวกก้าน after market ด้วยใช่ไหม
เป็น after market ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือ after market นะครับก็จะแปลว่าเป็นก้านระดับดีนะฮะก็คือเวลาเราซื้อไม้กอล์ฟอยู่นี้นะครับก็จะมีแบบก้าน
ใช่ครับ
OEM ที่ก็แบบมาจากโรงงานนั่นแหละแล้วถ้าเราเพิ่มเงินเข้าไปอีกหน่อยนะครับก็จะเป็นก้าน after market หรือถ้าไม่งั้นก็ fitting กับโปรแบบนี้แล้วก็คือไปเลือกก้านที่มาใส่นะครับกับหัวไม้นะฮะจะยิ่งทำให้มันดีขึ้นแต่สังเกตได้นะครับว่าผมรู้สึกได้นะครับว่าผมตีง่ายขึ้นแม่นขึ้นเหมาะกับวงของวัยกลางคนอย่างผมมากๆเลยฮะ โอเค
สวยครับ บอลจะสตาร์ทเข้าไปทางซ้ายเยอะขึ้นนิดหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ fade กลับเข้ามานะครับ
ครับ ครับ สปินยังสูงอยู่ โอเคนี่ก็โอเคนะ
spin ดีขึ้นครับ spin ดีขึ้นครับใช่ครับ
สปินโอเค พอได้พอได้
launch ดีขึ้นครับ
ผมแอบรู้สึกกับโปรตั้มว่าพอเราเร่งนิดหนึ่งฮะ
ครับ ครับ
มันเหมือนก้านมันจะเริ่ม
ใช่ครับ เพราะตัวนี้เป็น OEM 50S
ไม่มา ใช่
ซึ่งปลายหรือว่าจุดดีด kick point ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้กับหน้าไม้ จุดดีดที่อยู่ใกล้กับหน้าไม้ครับอาจารย์หน้าไม้ก็จะมีการเปิดปิดค่อนข้างไวกว่าปกตินิดนึง
โอเคโอเคตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งหัวเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราจะมาดู Max LS นะครับซึ่ง LS ก็ย่อมาจาก
ครับผม
low spin นะครับ low spin ก็คือ spin ต่ำลงซึ่งผมเป็นคนที่ตีค่อนข้าง spin เยอะผมว่ามันดีนะฮะรู้สึกมันตีแน่นกว่ารุ่นของปีที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ เสียงแน่นขึ้น feeling เวลาปะทะเนี่ยรู้สึกว่าเบามือขึ้น
ครับผมแล้วก็ sweet spot ก็คือค่อนข้างจะรู้สึกมันกว้างขึ้น
กว้างขึ้นใช่ครับ
ตีได้ตีจะโดนตัวไหนมันก็ไปอ่ะพูดง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับถ้างั้นเราจะลองดู
ใช่ครับอาจารย์
Max LS นะครับ
ครับผม
นะฮะซึ่งก็มีคนถามอีกว่าพวกไม้ Callaway เนี่ยมันมีชื่อแปลกๆภาษาอังกฤษในฐานะที่เราสอนภาษาอังกฤษนะครับก็เล่าสู่ฟังอย่างเช่น Big Bertha เนี่ยมันก็จะเป็นพวกปืนใหญ่ของเยอรมันในสมัยสงครามโลกหรือมันจะมี Epic หรือที่จริงภาษาอังกฤษคือ Epic เนี่ยนะฮะเนี่ยก็คือมหากาพย์แล้วก็ถ้าเป็นพวก Rogue นี่เป็น Rogue 2018 จะมี Rogue ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ปี 2022 ก็เป็น Rogue ST ST คือ Speed Tune ก็คือหรือ Speed Tune ก็คือมีการจูนให้ speed มันยิ่งดีขึ้นซึ่ง Rogue เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่ทำแบบนอกคอกหรือนอกระบบนะฮะหรืออาจจะแบบซุกซนไม่ซื่อตรงส่วนอีกอันนึงก็จะมี Maverick นะฮะเมื่อ 2020นั่นนะฮะอัน Maverick ก็จะเป็นเหมือนพวกแรงไม่เกรงใจใคร แต่ของ Callaway เขาอาจจะมีลูกเล่นการสะกดไม่เหมือนกับการสะกดภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะฮะเพื่อเป็นลูกเล่นของการใช้ภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวปีนี้จะมี Paradigm Paradigm เนี่ยนะครับ Callaway ก็สะกดไม่ถูกแต่เขาตั้งใจแหละแบบว่ามุมมองมิติใหม่หรือความคิดใหม่ มุมมองใหม่นะครับหรือมุมมองหรือวิธีคิดนะฮะซึ่งบางทีก็จะมีคำว่า paradigm shift ก็คือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองนะของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวคุณดูนะฮะจบวันนี้ผมจะได้ driver ที่เหมาะที่สุดและดีกว่าอันเก่า และตีง่ายตีไกลกว่าอย่างแน่นอนครับ สิ่งที่รู้สึกได้ละก็คือก้าน
ตัวก้านใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นด้วยไหมหรือว่าผมกำลังรับไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
มีส่วนครับมีส่วนในเรื่องของการช่วยเข้าบอลหรือว่าการช่วยในเรื่องของ
ครับ ครับ
feeling การกลับมาให้ปะทะหน้าไม้ตรงขึ้น
ใช่แต่พ่อตั้มครับ
ครับผม
ไม่รู้คิดเหมือนผมไหมแต่ผมรู้สึกว่าตัว LS น่าจะเข้ากับผมมากกว่าไหมหรือไง
ถ้าดูในเรื่องของ ball speed ค่าเฉลี่ยพวกนี้ครับในตัว
ครับ
LS เนี่ยจะได้ smash factor ที่ดีกว่าตัว Max ซึ่งในเรื่องของชดเชยข้อผิดพลาดของอาจารย์นะครับจุดที่โดน
ครับ
sweet spot ของอาจารย์ก็คือบนล่างไม่ใช่มุมที่กว้างก็คือมุมที่เป็น
ซ้ายขวา
shallow face ก็คือจะไม่ชดเชยเท่าไหร่
ก็คือเขาจะบางทีก็จะไปที่ heel ก็คือที่เหมือนจะก็คือที่คอไม้เขาเรียก heel นะฮะส่วน toe ก็คือเหมือนก็คือปลายนิ้วของไม้นั่นเองนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ซึ่งในจุด Impact ของอาจารย์เนี่ยจะโดนค่อนข้างตรงกลางแล้วก็ค่อนขึ้นไปข้างบน
โอเคครับ
ซึ่งในตัว Max LS เนี่ยก็จะช่วยชดเชยในเรื่องของจุด Impact แล้วก็ได้ Ball Speed ค่าของ Ball Speed ที่ดีกว่า
ผมว่าถ้า Max เนี่ยมันอาจจะลอยแล้วก็อาจจะซึ่งมันก็ตีง่ายนะ
ตีง่ายครับ
แล้วก็ตีไกลด้วยนะใช่ไหมครับแต่ไม่แน่นะครับเราก็ยังไม่ตัดน้องเขาออกนะฮะยังมีน้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
Max นะฮะกับน้อง Max LS เนี่ยเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแต่ถ้าดูหน้าตาเอาเรื่องหน้าตาก่อนนะฮะ
ครับ ครับผม
ผมชอบ Max LS มากกว่า
ครับ
นะครับแล้วผมรู้สึกว่า performance Max LS ก็น่าจะดีกว่า แต่เราไปดูกันต่อนะครับว่าถ้าเรามีการเอาก้านอย่างอื่นมาใส่กันบ้างเนี่ยมันจะทำให้
ครับผม
performance มันดีกว่านี้หรือเปล่าครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็จะใส่ก้าน ของผมนะฮะซึ่งก็เป็นก้านจากทางร้าน Transview นะครับเป็นก้านแข็งมากของอาคาโตกิ
เป็น Tour Spec ครับ Bacillus Tour Spec อาคาโตกิ
อันนี้รู้สึกมันเข้าได้เลยอ่ะ
ตรงนี้ดีครับ
โปรต้าฮะ
ครับผม
โอเคก้านนี้
ครับ
ก็ character ไม่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นจะบอกว่า
ใช่ครับ
อันนี้คือก้านนี้มันจะแข็งมาทั้งมันมาทั้งแผ่นเลย
ใช่ครับจะเป็นทั้งชิ้นเลยหรือว่าเป็น kick point ที่
high kick
อยู่ใกล้ใกล้กับมือของอาจารย์มากขึ้น
ใช่ไหมฮะ คือต้องเข้าใจนะฮะมันจะมี low kick ก็จะแปลว่ามันจะ kick ตัวนี้แปลว่ามันจะดีดง่าย
ใช่ครับ
ถ้า high kick เนี่ยแปลว่ามันจะดีดตัวนี้แปลว่ามันจะมาทั้งแผ่นเลยแต่ผมไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
hitter นะ
กึ่งกึ่งเป็น swing hitter ครับ
swing hitter ใช่ไหมใช่ก็ไม่ได้เป็นถึงอะไรเพราะ
ใช่ครับใช่ครับ
hitter ก็จะตีแบบปั๊บโดยใช้มือ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ของผมมันก็จะเป็นสวิงไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ไงดีฮะเราจะลองปรับ คอกันหน่อยไหม
ก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าอาจารย์รู้สึกว่าก้าน
อันนี้โอเค
ตัวนี้โอเค
มันตีได้
เดี๋ยวผมจะลองปรับ
ใส่หัวแม็กไหม
ตัว LS
อ่า
กับก้านนี้ให้อาจารย์ลอง
อ่า
แล้วก็เปรียบเทียบค่ากันดู
โอเคได้ครับ
นะครับ ตรงนี้โดนครับ โอเค เหมือนก็ต้องเน้นนิดนึงใช่ไหมครับอาจารย์
มันต้องเร่งฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ต้องเร่งต้องใช้ตัวเร่ง
ดูทิศทางแล้ว Max LS ก็จะ มีทิศทางที่ดีกว่าตัว Max นะครับ
ดีกว่า ใช่ครับ อืม
คือ MOI เยอะก็จริงครับแต่ว่าจังหวะที่ผ่านบอลเร็วๆเนี่ยจะรู้สึกว่าความกว้างเนี่ยมันจะต้านลมหรือว่าแรงเสถียรมันจะเปิดปิดได้ง่ายกว่าตัว LS ตรงนี้ดีครับ ball speed 150แล้วโอเคครับ feel เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ครับก็ดีผมก็ดีกว่านะ
ครับผม
แต่ก็ยังแอบรู้สึกว่าก้านมันไม่ค่อยได้มันไม่ช่วยอะไร
ก้านมันโหดไปนิดนึงครับ โอเคลูกนี้ ball speed เริ่ม optimize ดีแล้วครับก็คือค่าเฉลี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
โอเค มันเหมือนผมเริ่มผมว่าผมเริ่มจับอะไรบางอย่างแล้วละ โอเค
ในตัวหัวเนี่ยก็จะมีแนะนำการเปลี่ยนก้านที่เป็นรุ่นเดียวกันครับอาจารย์แต่ว่าจะลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่ม flex ให้อาจารย์ลอง test ดูเพื่อให้
โอเค
club head speed ของอาจารย์เนี่ยมีค่าความเสถียรที่ดีขึ้นโอเคครับเดี๋ยวลองเปลี่ยน 50x ให้อาจารย์ลอง
ครับ
ซึ่ง 60S ตัวนี้ที่อาจารย์ใช้อยู่เนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ประมาณ 66 กรัม
อ๋อ
ส่วนตัว 50x ที่ผมจะแนะนำให้อาจารย์ลองก็คือน้ำหนักอยู่ที่ 60 กรัมต่างกันอยู่ประมาณ
อ้าวมันต่างแค่หกเองเหรอ
6-7 กรัมครับอาจารย์ซึ่งมีผลในเรื่องของ club head speed ประมาณ 1-2 ไมล์ รู้สึกว่าน้ำหนักเบาลงไหมครับอาจารย์
ครับเบาเบาเบาครับ
ครับผม
ครับเบา
ball speed เริ่มกลับขึ้นมาที่150แล้วครับ ตรงนี้ดีครับ ดึงซ้ายนิดนึง โอเค speed drop นิดนึงครับ 99.7 feeling เป็นไงบ้างครับอาจารย์ หัวเนี่ยโอเคละ
มันก็เบาขึ้นแต่ว่า
ครับผม
ผมว่า ถ้าเรามีแรงวันที่เรามีแรงผมว่า 60มันก็ยังตีได้นะ
ครับ ใช่ครับอาจจะต้องดูน้ำหนักที่เท่าเดิมแต่อาจจะต้องปรับ
เออ
character ให้อาจารย์
ครับ character ก้าน
ใช่ครับใช่ครับให้เป็น
ให้เป็น mid kick อย่างนี้เหรอ
mid kick หรือว่าเป็น mid high ขยับลงมานิดนึงแต่ว่ายังคงน้ำหนักเดิมไว้เพื่อให้อาจารย์ตีแล้วมี feeling หรือว่ามีแรงผ่านได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ โอเค
สวยครับ ดูมีพลังมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ใช่
สวยครับ
แล้วแม้กระทั่งพอมันรู้สึกว่าไอ้วงใกล้ๆเนี่ยมันจะนิดนึงแต่มันไม่เข้ามันที่พื้นแล้ว
error นิดนึง ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
เมื่อกี้โปรตั้มไปเปลี่ยนก้านให้ผมใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ไปวัดแล้วก็เดินกลับมาเฉยๆครับ
บ้านะแต่ทำไมมันตีกันคนละเรื่องเลยอะครับผมโปรตั้มไปเสกคาถาหรือว่าไปโอมมันแล้วก็ทุยทุยทุยใส่ก้านยังไงฮะ
พอดี เอาไปพรมน้ำมนต์มา
โอ้ทำยังไงอ่ะพาไปดูหน่อย
ครับพอผมรู้ปัญหาแล้วว่าอาจารย์ตีโดนพื้นบ่อยๆเนี่ยตัว swing weight มันไม่ผ่านบอลผมก็ชดเชยในเรื่องของการทำ swing weight ให้มากยิ่งขึ้น ก็คือเพิ่มลงไปที่น้ำหนักหัวมากขึ้นพออาจารย์ลด speed ลงเนี่ย จังหวะของหัวมันก็ยังช่วยในเรื่องของการเพิ่ม ball speed ได้นะครับ
แล้วมันก็เลยโอเคถึง speed ยังไม่ถึง100แต่เดี๋ยว
ใช่ครับ
ไอ้พวกนี้อาจจะเหนื่อยแล้วนี่แหละนะครับแต่คือทุกอย่างกลับมาโอเคนะฮะโอเค
กลับมาค่าเฉลี่ยโอเค
carry ที่จริงมันก็ต้องเกินนี้แหละนะฮะแต่ก็
ครับผม
spin ก็พอได้
ดีขึ้นครับรับได้
ดังนั้นวันนี้ผมก็ควรจะต้องเลือก Callaway Rogue ST Max LS
ใช่ครับ
ไม่ต้อง Triple Diamond นะครับผมเอาแค่ธรรมดาให้รอดก่อนนะครับคุณคริส Max LS เพื่อดึงให้ spin ต่ำเพราะว่าผมเป็นคนที่ตี
ใช่
spin สูงอยู่แล้วส่วนก้านที่มีอยู่ตอนแรกก็โคตรแข็ง
ครับ
แล้วก็ตีรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
ครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก้านที่มีไม่ได้เข้ากับหัวทุกหัวแต่อันนี้นะครับคือสิ่งที่มัน Amazing ยิ่งกว่าคือผมไม่เชื่อผมตอนแรกผมนึกว่าสงสัยกูต้องเปลี่ยนก้านแล้วแน่ๆเลยนะครับแต่โปรตั้มคือแค่ไปปรับอะไรนิดหนึ่งก็คือเห็นแล้วล่ะนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆของการมา
ครับ
fitting ไม้เนี่ยนะครับคือบางครั้งโอ้ยซื้อก้านใหม่เลยอีก 12,000 ที่จริงโปรตั้มบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปปรับอะไรให้พี่นิดนึงนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราลองกันใหม่ปรากฏว่าไม่ต้องทำก้านใหม่นะครับใช้ก้านเดิม
ครับ
แล้วก็ใส่หัวเดิม
ใช่ครับ
นะฮะแต่ผมรู้สึกได้นะครับคุณผู้ชมครับว่าก้านมีชีวิตชีวามากขึ้น2คือตีแล้ว feeling ของไม้มันรู้สึกมันนุ่มแล้วก็รู้สึกมันแน่นขึ้นขอสรุปและขอแชร์ปัจจัยเบื้องต้นในการเลือก driver ที่ถูกต้องกันนะครับอันดับที่1เลยนะครับก็คือเราจะต้องชอบรูปทรงสีและหน้าตาของมันว่าหน้าตาน่าตีไหม2นะครับเสียงและความรู้สึกตอนตีโดนถูกใจหรือเปล่า3คือรูปแบบของหัวไม้เข้ากับวงและระดับฝีมือของเราไหม4นะครับก็คือองศาหน้าไม้และลักษณะของไม้ถูกกับวิถีของลูกที่เราตีหรือเปล่าและอันดับสุดท้ายนะครับก้านที่เราตีนั้นน้ำหนักความแข็งและลักษณะของก้านเข้ากับวงสวิงและ speed ของเราหรือเปล่าครับโอเคครับคุณผู้ชมครับผมว่าเราจบเลยนะฮะสำหรับเทปวันนี้นะครับดังนั้นเห็นหรือยังครับว่า Club Fitting เป็นสิ่งสำคัญนะครับและถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำนะครับว่ามาที่ Transview มาวันแรกอาจจะลองสักวันหนึ่งแล้วก็เก็บข้อมูลก่อนแล้วมาวันที่2เผื่ออาจจะมี diff นั้นนะฮะมันอาจจะมีใช่ไหมโปรตั้มนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวโปรตั้มกับทีมงานที่นี่เขาจะดูแลให้นะครับผมขอบอกครับว่าข้าขอคารวะนะครับผมซูฮกเจ้ามากเลยนะฮะดังนั้นวันนี้ครับโปรตั้มครับผมก็จะต้องใส่เข้าไปในถุงผมแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็คือไม้ที่1หรืออาวุธที่1ที่เราจะไปสู้ไปสอบโปรด้วยนะครับโอเคส่วนวันนี้ Max LS นะครับ Rogue ST นะครับก็มาหาซื้อกันได้ที่ร้าน Transview นะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มลดราคายัง
ก็ปรับโปรโมชั่นลงมาแล้วครับ
ราคาลงยัง นะครับปรับราคาลงแล้วนะครับแต่ถ้า
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถูกใจอันนี้หรือยังราคาอาจจะยังไม่ถูกใจนี้ก็ยังมีตัว Epic หรือ Epic ของปีก่อน
ใช่ครับ
ก็ราคาก็ถูกลงอีก
ครับผม
นะฮะก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับและรวมถึงมี
ครับผม
Golf Partner เป็นไม้มือสองนะครับ ครั้งหน้านะฮะเราจะยังอยู่ที่ Transview ด้วยนะครับ กับช่วง Build My Bag นะครับ ก็คือการประกอบถุงกอล์ฟของผมเพื่อไปสู้ศึก Mission to the Pro เนี่ย Fairway Wood ของ Rogue ST รอเราอยู่ครับผม คำถามร่วมสนุกชิงรางวัลจากผลิตภัณฑ์ Callaway คือ พี่ๆเพื่อนๆ อยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนที่ทั้งเกี่ยวและไม่เกี่ยวกับกอล์ฟอะไรบ้างคำตอบของใครโดนใจและเข้ามากดไลค์กดติดตามและกดแชร์แบบสาธารณะด้วยนะจ๊ะ ทั้งเพจ Facebook หรือช่อง YouTube ของเรา ลุ้นรับรางวัลเลยนะครับ เรามีเสื้อยืดนะครับจาก Callaway Rogue พร้อมกับหมวก Callaway และกระเป๋าใส่ของจาก Performance Gear PG รับไปเลยนะครับ มูลค่า 1,000 บาท โอ้โห เท่แบบนี้นะครับ รีบเข้ามาติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ และฝากรายการใหม่ของเราด้วยนะครับ Mission to the Pros by Ajahn Chris. Presented by Transview Golf and Leonian. ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องใหม่ของผม Mission to the Pros รายการ Variety Golf ที่ทั้งคนตีกอล์ฟและไม่ได้ตีกอล์ฟสามารถดูได้ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook น้องใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมมีสิทธิ์รับรางวัลประจำสัปดาห์ รวมถึงรางวัลใหญ่ประจำเดือนด้วยนะครับ ฝากผลงานใหม่ของผมไปอยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม